คือบ้านเราก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม แต่ว่าความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะ บางคนบอกว่าอาจจะทำอะไรก็ได้ตามใจเพราะเราเป็นประชาธิปไตยแล้ว แต่แท้ที่จริงถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย อำนาจมันต้องเป็นของประชาชน อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พอพูดอำนาจอธิปไตยเนี่ยนะฮะเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกว่ามันคืออำนาจสูงสุดที่ใช้ในการปกครองมี3อำนาจนะฮะอำนาจแรกคืออำนาจบริหารรัฐบาลเอาอำนาจนี้ไปใช้ในการบริหารประเทศเก็บภาษีเราเอาเงินมาพัฒนาประเทศอะไรเงี้ยอำนาจที่2เนี่ยก็คืออำนาจที่เราเรียกว่าอำนาจนิติบัญญัติก็คืออำนาจในการออกกฎหมายเพื่อใช้ในการปกครองเพื่อใช้บังคับนะควบคุมพฤติกรรมส่งเสริมให้สิทธิให้เสรีภาพอะไรต่างๆทีนี้อำนาจที่3เนี่ยก็คืออำนาจตุลาการก็คือศาลใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดีต่างๆเพราะฉะนั้น3อำนาจเนี่ยจึงเป็นอำนาจสูงสุด แล้วก็เป็นอำนาจที่ประชาชนจะต้องรักและหวงแหนว่ามันเป็นของเรานะใครทำไม่ดีเราเรียกอำนาจคืนได้ นะครับเพราะอำนาจเป็นของเรารัฐธรรมนูญมาตรา3จึงต้องเขียนไว้ไงครับบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
สำหรับประเทศไทยนั้นให้ความสำคัญกับคำว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งประชาชนทุกคนนั้นสามารถมีสิทธิ์มีส่วนร่วมแสดงออกทางการเมืองและการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆที่มีผลกระทบต่อตนเองและชุมชนได้อย่างเต็มที่
การมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2ลักษณะด้วยกัน อันแรกก็คือการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรง ก็คือการที่ประชาชนอยากใช้อำนาจตามสิทธิ เสรีภาพที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ตัวอย่างเช่น ประชาชนใช้สิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็น ใช้สิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องความต้องการ ใช้สิทธิ์ในการที่จะถอดถอนผู้สมัครหรือผู้แทนของตน ได้นะครับ ซึ่งอันนี้กฎหมายรับรองให้ความคุ้มครองเอาไว้กับอีกบทบาทหนึ่งการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยอ้อม ก็คือการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนเองเนี่ยผ่านผู้แทนของตนในการเข้าไปใช้อำนาจรัฐในการบริหารงานของรัฐเพื่อประชาชนนะครับ
จะเห็นได้ว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยอ้อมนั้น ประชาชนสามารถมอบหมายให้ตัวแทนไปทำหน้าที่แทนในการบริหารบ้านเมือง ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญยิ่ง โดยที่ประชาชนนั้นไม่ต้องบริหารเอง ดังนั้นในการเลือกตั้งทุกครั้ง เราจึงต้องพิถีพิถันอย่างมากในการเลือกตัวแทนเพื่อให้ได้ตัวแทนที่ดี มีความสามารถเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว และสิ่งที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์สุจริต
ความตระหนักในการออกมาใช้สิทธิ์ อันนี้เป็นปัญหาหลักของคนไทยนะครับ คนไทยอาจจะยังให้ความสำคัญในการมาใช้สิทธิ์น้อย ซึ่งเราเห็นว่าในภาพรวมของการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ย สสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 เศษๆเอง ประชาชนอาจจะยังขาดความตระหนักว่าการเลือกตัวแทนของตัวเองเนี่ย มีความสำคัญแค่ไหน มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องช่วยกันทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่อยากเห็นก็คือการเคลื่อนไหวของภาคพลเมืองเองที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นส่วนร่วมทางการเมืองส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งอยากเห็นประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมให้มากขึ้นให้ประชาชนรับรู้และเข้าใจถึงสิทธิ หน้าที่บทบาทของตัวเองในฐานะพลเมืองว่าจะต้องทำอะไรให้กับบ้านเมืองได้บ้างถ้าประชาชนเข้าใจบทบาทนี้เชื่อว่าการเมืองภาคพลเมืองของเราเนี่ยจะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าไปได้
เรา จงตื่นตัวในการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเต็มที่ทุกด้าน เพราะประเทศไทยจะเจริญมากขึ้นเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับประชาชนพลเมืองทุกคนที่ล้วนเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย